สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วครับกับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับตอนเช้าๆของวันนี้ครับหลังจากอาบน้ำเสร็จตอนเช้าๆนะครับวันนี้ครับพาน้องลักกี้มาถูต้นไม้ก่อนนะครับวันนี้ครับ มาเดินเล่นครับถูต้นไม้ไปด้วยนะครับทางขึ้นพระใหญ่เหมือนเดิมแล้วครับทางนี้ครับ ถนนก็จะโล่งมากเลยครับทางนี้ครับน้องลักกี้จองถนนแล้วครับตอนนี้ มาถูต้นไม้ก่อนนะครับให้น้องถูต้นไม้ครับคันเหลือเกินเนาะ หลังจากอาบน้ำเสร็จเมื่อตอนเช้าเมื่อกี้ครับเพิ่งอาบน้ำมาเนาะ น้องก็เข้าขึ้นมาถูต้นไม้ก่อนนะครับเพราะว่าคันนะครับคันเนาะน้องคัน ถูใหญ่เลยครับถูใหญ่เลย ต้นไม้ก็เล็กเหลือเกินนะครับกลัวจะหักเหมือนกันนะครับต้นไม้ต้นเล็กๆครับ น้องถูให้สบายใจก่อนนะครับ เดินเล่นก่อนนะครับเดินเล่นก่อนทางขึ้นพระใหญ่นะครับ มีหญ้าด้วยเนาะมีหญ้าก็กินไปด้วยนะครับกินไปด้วยเลยน้องลักกี้ก็ถูใหญ่เลยครับคันใหญ่เลยเนาะ เอาถูไปเลยลักกี้ตามสบายเลยครับ เดี๋ยวน้องถูให้หนำใจก่อนนะครับวันนี้ครับ พามาเดินเล่นก่อนเนาะเดินเล่นทางขึ้นพระใหญ่อีกแล้วครับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ถนนโล่งเนาะน้องก็จะเดินได้นะครับ แต่ถ้าช่วงปกตินะครับถ้าไม่มี ช่วงปกติก็รถจะเยอะนะครับเดี๋ยวน้องจะไปแล้วครับไปทางไหนเบนไปทางนู้นจะไปทางนี้ ไปแล้วให้น้องเดินไปแล้วหากินต้นไม้ข้างทางไปด้วยเนาะ มีรถมาด้วยนะลักกี้ระวังรถด้วยนะมีรถมาแต่เช้าเลยครับรถตู้เนาะครับ มาไหว้พระใหญ่เนาะตอนเช้าๆนะครับ ผี เดี๋ยวหักต้นไม้หักดิ ค่อยๆจ้าค่อยๆจ้าลักกี้ คันเลยครับคันเนาะคันนะน้องคันให้น้องถูก่อนเนาะ อย่ากลัวต้นไม้จะหักเหมือนกันนะครับต้นไม้ต้นเล็กด้วย <laughs> ต้นไม้เล็กกว่าช้างอีกนะครับ หาต้นไม้ใหญ่ๆถูไม่ได้เลย หาถูต้นเล็กไปก่อนเนาะเพราะน้องมันคันเนาะ มันมากเลยครับมันมากเอ้ยเดี๋ยวหักนะลักกี้ ไปเดินไปอีกเนาะ ไปเลย จะไปหรือจะกลับแล้วครับลักกี้ เดี๋ยวถูก่อนนะครับถูก็เดินไปเรื่อยๆครับ ฟานก็เดิน โอ้ได้เห็นต้นไม้ใหญ่แล้ว เอาถูต้นนี้นะต้นใหญ่หน่อยเนาะลักกี้เนาะ ถูต้นนี้นะครับ ต้นไม้ข้างทางครับเป็นต้นยางนะครับก็ปลูกไว้ข้างทางน้องก็จะถูได้นะครับ นี่เป็นทางขึ้นพระใหญ่นะครับทางที่ เขาขึ้นไปไหว้พระกันนะครับแต่เราก็สามารถเดินเล่นได้นะครับช่วงเช้าๆครับไม่มีนักท่องเที่ยวมานะครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่แล้วครับไม่มีรถวิ่งอยู่แล้วเนาะ ช่วงปกติที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆเราก็ไม่กล้าพาน้องมาเดินหรอกนะครับ เดี๋ยวรถมาจะชนเอาเนาะ แต่ช่วงนี้ก็สบายเลยครับโล่งเลยครับถนนของ ทางขึ้นพระใหญ่นะครับ พาน้องมาเดินเล่นอีกแล้วครับตามเคยนะครับว่างๆเนาะไม่รู้ทำอะไรพาน้องมาเดินเล่นออกกำลังกายเล่นๆไปวันๆนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่มีงานทำเนาะช่วงนี้ไม่มีงานทำแล้วก็เดินเล่นได้ครับ ให้น้องเดินกินหญ้าไปด้วยนะครับกินหญ้าไปด้วยครับ ได้กินหญ้าข้างทางไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลักกี้รอด้วยจะรีบไปไหนโอ้เดินเร็วเหลือเกินไม่รู้รีบไปไหนเนาะ วิ่งไม่ทันแล้วครับ เอาวิ่งเร็วพ่อควาญก็วิ่งตามครับ เอาลักกี้วิ่งเอานะครับวิ่งเอานะครับวันนี้วิ่งเลยครับวิ่งแข่งกันกับพ่อควาญนะครับวันนี้ ใครจะเร็วกว่านะครับ ใครจะเร็วกว่าลักกี้เร็ว เอาปึ๊บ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  เอาวิ่งเร็ว เอาวิ่งแข่งกับพ่อควาญครับวันนี้ครับ เอาเร็วเร็วเร็วใครจะถึงก่อน เอาวิ่งเร็วมากครับ โอ้ วิ่งไม่ทันลักกี้ครับวิ่งเร็วเหลือเกิน เอารถมาลักกี้แอบรถก่อนเร็ว รถมา มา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  มานี่เร็ว โอ้ลักกี้เดินได้ก่อนครับวิ่งไปได้ก่อนพ่อควาญวิ่งไม่ทันนะครับ วิ่งเร็วเหลือเกินครับวันนี้วิ่งแข่งกันครับ น้องลักกี้กับควานครับวิ่งแข่งกันนะครับวันนี้ วิ่งไปไม่ถึงไหนเลยเนาะ มาจอดกินต้นกล้วยตรงนี้แล้วครับ เหมือนจะมองๆนะครับ มองไม่ชัดเลย น้องยืนเก็บต้นกล้วยก่อนนะครับตอนนี้ครับ กินกล้วยป่าอยู่ข้างทางนะครับกินกล้วยป่าข้างทางครับเมื่อกี้ก็วิ่งแข่งกับพ่อควานอยู่นะครับ วิ่งแข่งวิ่งไม่ทันน้องลักกี้ครับวันนี้วิ่งแข่งกันนะครับ แต่วิ่งไม่แทนลักกี้ครับวิ่งได้ก่อนพ่อควานอีกนะครับ รู้สึกภาพจะมองๆนะครับไม่รู้เป็นไรเนาะ โอ้มองไม่เห็นเลย เป็นไรเนาะลักกี้ โอเคครับจะกลับแล้วน้องลักกี้ก็จะกลับแล้วนะครับ ไปแล้วเรากลับก่อนนะลักกี้นะเดี๋ยวพ่อควานวิ่งไปก่อนนะครับ น้องลักกี้กลับแล้วครับเดินกลับแล้วครับมาทางนี้เลยลักกี้ จะไปแล้วเหรอครับ ภาพไม่ค่อยจะชัดครับวันนี้ครับ ขอโทษขออภัยนะครับภาพไม่ค่อยจะชัดเลย น้องลักกี้ก็จะกลับแล้วครับ เมื่อกี้เขาวิ่งแข่งกันเข้าพ่อควานนะครับตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ กด subscribe ให้น้องด้วยนะครับยอด sub ของน้องอย่างน้อยอยู่นะครับ เราขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆนะครับ